กราบสวัสดีครับ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับผม ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงหวาดระแวงพระเครื่อง ดูดีๆมีแท้ปน นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะฮะ คลิปก่อนว่าผม วันนี้ผมจะไปโคราชนะฮะหรือนครราชสีมานะครับเพื่อไป คุยธุระเร่งด่วนนะครับคือ ผู้บริหารตลาดพระเครื่องนะฮะ CEO นะครับเฮียน้อย CEO ป่าอ้อยโคราชนะครับนัดไปคุยนะฮะเรื่องการที่จะมีการจัดงานประกวด พระเครื่องในวันที่ 6-7 เมษายนนะฮะเป็นวันพุธพฤหัสนะครับเป็นวันพุธพฤหัสนะฮะ ก็ คือก่อนสงกรานต์เลยนะฮะ เรียกว่าก่อนสงกรานต์ประมาณสักไม่กี่วันเองนะฮะ ก็อยากจะจัดงาน เพื่อเรียกว่าบูมตลาดนะฮะโปรโมทตลาด CEO นะครับผม นะฮะ ก็เพิ่งจะไปคุยกันแนวทางประชุมอะไรกันต่างๆนะฮะก็เลยแค่ประมาณสัก20กว่าวันนะฮะก็จะถึงแล้วนะครับงาน นะครับที่ตลาด CEO นะครับก็อย่าลืม ไปเที่ยวกันนะฮะสำหรับตลาดพระเครื่อง CEO ก็มีนัดพระเครื่องทุกวันพุธนะครับ FC ครับ มีนัดพระเครื่องทุกวันพุธนะครับก็อย่าลืม ไปเที่ยวกันนะฮะ คึกคักใช้ได้นะฮะมีการแจกเงินกันด้วยนะครับผม นะฮะ ก็มาถึงเรื่องของเรานะครับ FC วันนี้ก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่นะฮะ ซื้อมาจากตลาด CEO บ้าง ซึ่งเนี่ยผมก็ถ่ายคลิปไว้นะเดี๋ยวจะลงให้พรุ่งนี้แล้วกันนะฮะเพราะยังไม่ได้ตัดต่อนะครับกะรีบกลับมาก็มาทำคลิปเนี่ย อันนี้ก่อนฮะเดี๋ยวจะบ่นกันว่า ไม่มีคลิปลงนะครับผม <laughs> นะฮะเริ่มองค์แรกเลยนะฮะอันนี้ดูกันไปแล้วนะฮะ องค์นี้ผมได้มาจากไอ้ ตลาด ที่ว่าดงขี้เหล็กปาจีนนะครับงานประกวดนะครับก็ยังอยู่นะฮะเพราะว่าถามกันแล้วต่อราคากันไม่โดนนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นของใหม่นะฮะเริ่มของใหม่เริ่มหลวงพ่อเงินเลยพิมพ์ขี้ตาห้าชายเก๊เก่านะฮะเก๊ได้จัดเก๊ได้มันจริงๆนะครับผมเก๊เก่า จี๊ดเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ FC ครับนี่ฮะ เนื้อหานะครับผมสุดยอดจริงๆองค์นี้นะครับผม นี่ฮะ เหลืองอมเขียวนะฮะซอกผิวสนิมขุมมาครบเลยนะครับ FC ครับนี่ฮะแบบนี้เขาเล่นกันนะฮะแบบนี้มีราคานะครับผมนะฮะอยู่ที่มือขายนะฮะอยู่ที่มือขายแล้วครับแบบนี้นะฮะดูก้นนะฮะไฮไลท์เลยนะฮะใต้ฐานนะครับนี่ฮะก้นถ้วยนะฮะดินไทยนะครับผมนี่ฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกดินไทยนะฮะนี่คือหล่อโบราณดินไทยเลยนะครับ FC ครับนี่ฮะเวลาเราเห็นดินไทยนะฮะตามใต้ฐานพระบูชาต่างๆสีนี้เลยนะครับสีนี้นะครับ FC ครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ก้นถ้วยนะฮะเป็นก้นถ้วยเลยนะฮะ มีมองไม่ออกเลยหล่อตรงไหนช่ออะไรยังไงนะครับผม นี่ฮะ นะครับดูคราบบ้าดูสนิมขุมนะฮะโลหะผิวพรรณนะครับผม นะฮะ นะครับ เนี่ย FC ก็บอกว่าจับดูให้ดูนิ่งๆนานๆนะฮะ ก็ดูกันนะครับ FC ครับ นะฮะ นี่ครับ มีรอยตะไบแต่งตรงนี้ด้วยอาจจะมาหล่อช่อตรงนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ไม่น่าใช่นะครับผมอันนี้อาจจะแต่งเนื้อกงเนื้อเกินอะไรประมาณนี้นะครับ FC ครับ นะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่นะ ก็ดูกันเอานะฮะรักชอบก็ทักกันเข้ามานะครับสำหรับพิมพ์กีตา5ชายเก๊เก่าองค์นี้นะครับผม นะครับ นะฮะ จบไปนะฮะสำหรับ พิมพ์ขี้ตาเก๊เก่า นี่ฮะ โลหะนี่ โลหะเดียวกันเลยนะฮะสำหรับเก๊เก่ากับพระแท้นะครับ เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับผมอันนี้เป็นยุค เดียวกับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะฮะ พิมพ์นิยมเสียนโตนะฮะอาจารย์แจ๊ะสร้างนะฮะหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับผมนะครับมีทั้งแบบ ตะไบข้างแต่งข้างกับไม่แต่งนะครับผม นะฮะ นี่แท้ดูง่ายนะครับแต่ก่อนเนี่ยแพงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะเสียนโตหายากนะครับรองลงมาก็หน้านกฮูกใหญ่นะครับ รองลงมาก็พิมพ์กลางแล้วก็ พิมพ์เล็กนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ไปเล่นกันพิมพ์เล็กแพงสุดนะครับผม แล้วก็ นกฮูกกลางนกฮูกใหญ่พิมพ์กลางเสียนโล้นเนี่ยจะ ราคาสูสีกันนะครับ FC ครับ ราคาสูสีกัน ดูนะครับผมพระแท้ดูง่ายๆนะครับผม เรียกว่าเป็นพระแท้ และทันหลวงพ่อเงินนะครับผมอย่างที่เคยบอกไปนะฮะแท้สากลนิยมนะฮะทั้งเนื้อหาการเล่นหานะครับผมเล่นง่ายเล่นจบนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับผม หลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะนะครับผม นี่ฮะ ครับผม พิมพ์เสียนโตครับ FC ครับ ไม่เจอกันง่ายๆนะครับผม นี่นะมีเก๊นะครับพระมีเก๊ต้องดูให้ดีนะครับผม แต่เก๊ยังเก๊ไม่ดีนะฮะเก๊ยังเนื้อหายังไม่ใกล้เคียงนะครับ FC ครับ ของแท้นี่แบบยิ่งแบบมีพายเงินเนี่ยหายากเลยนะฮะเนื้อออก นั่นนะครับผม มาชิ้นที่3ของใหม่นะครับ พญาเต่าเรือนี่ขาดไม่ได้นะฮะ ตัวนี้นี่ ได้มาจาก สุโขทัยนะฮะแต่ผมก็กักไว้นะครับ ลงทยอยลงไปทีละตัว2ตัวนะฮะ ตัวนี้ก็นี่ฮะดู เดิมๆนะฮะตัวนี้นะฮะ สนิมขุมนะฮะ คราบเบ้าต่างๆนะฮะนี่เดิมๆเลยนะฮะไม่ได้ใช้เลยเป็นพิมพ์กระดองกดนะครับผม ก็นี่ฮะเดี๋ยวดูเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามุ้งนะฮะนี่เขาบางคนบอกตามุ้งเนี่ยอยากดูตามุ้งนะฮะ ก็ดูได้จากเต่าตัวนี้เลยนะครับเนี่ย มีตามุ้งนะฮะอาจจะเนี่ยขยายแล้วก็ยังอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตามุ้งนะฮะตามุ้งอย่างเงี้ยเกิดจากการ หล่อตั้งแต่ต้นนะฮะตามุ้งมี2แบบนะครับ หล่อมาตั้งแต่มีตามุ้งติดมาตั้งแต่ต้น จากการหล่อ นะฮะตามุ้งก็จะลึกๆนะฮะเป็นเส้นลึกๆเนี่ย ส่วนถ้าแบบเป็นเส้น แบบยิบยิบยับยับเล็กๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการคล้องใช้มั่งอะไรมั่งนะฮะทีก็โดนน้ำยามั่งอะไรมั่งนะฮะ <laughs> อย่าไปยึดติดนะฮะอย่าไปยึดติดกับตามุ้งนะครับผมดูความเก่าดูองค์ประกอบธรรมชาตินะฮะ นี่อย่างเงี้ยดูสนิมเนี่ยสนิมธรรมชาติครับสนิมขุมนะฮะโลหะเหลืองอมเขียวนะครับผมพิมพ์เขาจะเนี่ยไม่เด๋อนะฮะพิมพ์จะไม่เด๋อนะครับบางคนบอกพิมพ์เด๋อนี่ก็ต้องตีเป็นชาวบ้านนะฮะ ส่วนตัวผมก็ว่า นะ คือเต่าเนี่ยคือปั้นกันแบบ ตามแต่ใจอะนะฮะ นะครับผม บางทีจะ อันนี้เราก็พูดแบบเปิดใจเลยนะใช่หลวงพ่อเงินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะเกจิสมัยก่อนผมว่าเขาก็น่าจะมีการสร้างเยอะนะฮะแต่บางทีเราเล่นเห็นเก่าๆแล้วก็ตีหลวงพ่อเงินกันหมดอะนะฮะ ตีหลวงพ่อเงินกันหมดนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจะมาเล่นหากันเมื่อไม่กี่สิบปีเนี้ยพญาเต่าเรือนเนี่ยครับผม นะฮะ เพิ่งจะมาเล่นหาปลุกปั้นกันนะครับผม ครับนะ ครับ ทักทายเข้ามาได้ครับ FC ครับ ก็ของใหม่น้อยนะครับมีไม่กี่ชิ้นนะครับ FC ครับ แล้วก็มานี่นะฮะ อันนี้เป็นของเก่าแล้วนะครับผม นี่มาถามกันก็หลายคนเหมือนกันนะฮะสำหรับพระพิฆเนศนะฮะขนาดบูชานะครับเนี่ย จะตั้งหน้ารถกระดาษไปตั้งโชว์ตั้งอะไรเนี่ย ในบนหิ้งก็ได้นะเพราะว่า เขาเรียกว่าพุทธคุณก็ด้านประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะฮะพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะ อันนี้ศิลปะสวยงามมากนะรายละเอียดคมชัดลึกนะครับ เนี่ยสี่กรเลยสี่มือเลยนะครับ FC ครับ นะ ทักกันเข้ามานะครับ FC ครับ เอาดูของใหม่ก่อนแล้วกันนะ นี่อันนี้ได้มาจากตลาด CEO นี้นะครับผม เป็นลูกสะกดนะครับมีจานนะครับผมเนี่ย ผมมองว่าเป็นว่าโลหะทองผสมหรือทองเหลืองเรานี่แหละแต่เจ้าของบอกว่าเนี่ยเป็นเมฆสิทธิ์นะ เขาก็ออกดูเหลืองๆอมเขียวๆนะฮะเก่าแน่มีอายุแน่นะฮะมีอายุแน่นอนนะครับเนี่ยแล้วก็เหมือนกับข้างในเนี่ย เหมือนกับมีตะกรุด สอดเข้าไปที นะครับผมเพราะมีรอยม้วนนะครับส่องดูจะเห็นรอยม้วนนะนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะมีตะกรุดแผ่นตะกรุดบางๆนะสอดเข้าไปอีกทีนะฮะ เก่าแท้แน่ล่ะผมดูนะลักษณะอย่างนี้นะมีฮะรอยจงรอยจานสวยงามนะครับ นี่ครับผม แต่ก็ไม่รู้ที่นะฮะ ว่าเกจิไหนอะไรยังไงนะครับ เราดูจากโลหะนะครับผม เนี่ย เจ้าของบอกเป็นเมฆสิทธิ์นะ แต่ผมก็ดูว่าผมขายเป็นแค่โลหะทองผสมแล้วกันนะฮะเป็นทองลงทองเหลืองอะไรไปนะครับผม FC เก่านะฮะน่ารักนะครับผมเนี่ย นะครับผม แต่ผมมองเว็บแรกนะ ผมนึกว่าเมฆสิทธิ์เลย นะ ครับผม เนี่ย นะฮะหรืออาจจะใช่ก็ได้นะฮะ แต่ขายแค่เป็นนั้นดีกว่าเป็นโลหะทองผสมนะ แต่ถ้าใครมองว่าเป็นเมฆสิทธิ์อะไรอย่างนี้ก็ นะครับ แล้วแต่ เขาเรียกว่า มุมมอง ของแต่ละท่านนะครับผม นี่ฮะก็คู่กันเลยนี่ฮะ ก็เนี่ยเจ้าเดียวกันนะครับแต่เขาบอกว่าเขาก็มีหลายสีนะ เมฆสิทธิ์เนี่ยเจ้าเดียวกันเนี่ย แบบเจ้าเดียวกันนะครับเนี่ยอันเนี้ยอย่างที่เรารู้หาเล่นรู้กันนะว่าอันเนี้ยสีอย่างเงี้ยคือเมฆสิทธิ์นะครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ยจานเต็มเลยลูกนี้นะ เนี่ยจานเต็มเลยเนี่ย เขาบอกอันเนี้ยเมฆสิทธิ์อันนี้ก็เมฆสิทธิ์นะ เนี่ย นะครับ เนี่ยคู่นี้ได้มาจากตลาด CEO โคราชนะ FC ครับ ครับ เนี่ย เนื้อจริงๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ยภาพจริงๆเลยเขาจะเป็นอย่างนี้สีนี้นะครับ เนี่ย มีเสียง ก็ เขาบอกว่าบางทีอาจจะอยู่ที่ส่วนผสมอะไรประมาณนี้นะฮะแก่อะไรประมาณนี้นะครับผม นะ ก็เอาเป็นว่า ชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ FC ครับ แล้วก็นี้ปิดตานะฮะปิดตาสำริดนะฮะ เนื้อสำริดออกขาวนะฮะสำริดเงินก็ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าสำริดเงินนะครับ อันนี้เป็นของที่ว่าเคยมาโชว์แล้วนะครับผม นี่ฮะแต่ก็ราคายังไม่โดนกัน นะครับผมก็เอาให้รีรันอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับผม รีรันอีกทีหนึ่ง นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับผม ปิดตาเมฆพัดนะฮะ อันนี้ก็เคยลงไปแล้วนะครับผม แต่ก็ เอามาลงกันอีกแก้เหงานะครับผม เพราะว่า มาต่อราคากันถูกมากนะอันนี้ซื้อจากอาจารย์ออสอ่อนนุชมาเลยนะฮะที่ป่ามะขามองค์นี้นะครับ นะ เนี่ย อันไหนที่ดูกันแล้วก็จะให้ดูแป๊บเดียวนะครับ FC ครับ นะ ของใหม่มีอะไรอีกเดี๋ยวนะ มีนะครับอันนี้ได้มาจากตลาด CEO นะฮะ อยู่ในแผงของอาจารย์ต้นลูกปัดนะอันนี้นะครับผม หลวงพ่อปานนะครับก็เห็นฟอร์มดีนะฮะ มีคราบใครนะฮะมีความแห้งนะฮะ เก่านะครับผมเนี่ย นะครับ เนี่ย ผมก็ไม่ถนัดนะฮะแต่ FC ชอบนะฮะ บอกว่าให้หามานะครับ ก็เขาก็พร้อมที่จะดูเองนะฮะ FC ก็แฟร์ดีนะครับผมเขาบอกว่า ดูชอบก็ซื้อนะครับผม หลวงพ่อปานสมเด็จเครื่องรางอะไรต่างๆนะฮะบอกดูชอบก็ซื้อไม่ต้องซีเรียสนะครับ อาจารย์แสบขายราคาอย่างนี้พระเล่นกันหลักแสนอย่างเงี้ย หลักล้านอาจารย์แสบมาขาย 2-3 พันอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> นะครับผมก็ดีฮะผมก็สบายใจนะขายไปแล้วก็ นะ ก็สบายใจนะครับ สมเด็จก็ขายดีนะแต่ผมก็ หามาไม่ค่อยได้นะ FC ครับหามาไม่ค่อยได้นะครับ เรื่องของเรื่องคือว่า ไม่ค่อยเจอแบบที่ถูกใจอ่ะ FC ครับนะ เนี่ยดู บนหัวนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นของใหม่นะ ของใหม่กันก่อนนี่มีด อันนี้หิ้วเข้ามานะครับหิ้วเข้ามาเพราะราคาแพงมากผมก็ไม่กล้าซื้อสดมานะครับ FC นะฮะ อย่างนี้เนี่ยอันนี้ไม่ถูกนะฮะมีดตีเป็นพระขันนะฮะ เจ้าของบอกว่าเป็นของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้การันตีอะไรนะฮะ ก็ดูกันว่ารักชอบก็ คุยราคากันนะครับแต่ว่าไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวชักให้ดูเนี่ย นะครับผม นะครับผม พ่อทำคลิปอยู่ลูกอย่าดังนะ
เอาไปดูก่อน
ครับ เป็นไรลูก เอาลูก อย่าดังอย่าดังพ่อทำคลิปอยู่ลูก เนี่ยลูกชายเพิ่งตื่นนอนนะฮะขออภัยด้วยครับ นี่ฮะ เป็นพระขันนะครับ นี่ครับผมด้านในนะ ฝืดนิดนึงครับ FC ครับ นะครับผม ก็ชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม ราคา แรงนะฮะแรงนิดหนึ่งนะครับ FC ครับ นะฮะ นี่ นะครับ นี่ นะครับมีความยาวนี่ประมาณ กี่นิ้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7ใบอย่างเดียวน่าจะ7นิ้วนะครับผม8 9 10นี่ฮะ ดูกันนะครับ FC ครับ เนี่ย ก็มุมกล้องก็มีเท่านี้ฮะก็ มองเห็นได้ไม่เต็มเล่มนะฮะ นะครับ ทักทายเข้ามานะครับ กับ อีกองค์หนึ่งของใหม่นะครับ FC อันนี้ผมได้มา หลายวันแล้วอ๋อผมได้มาตั้งแต่ วัดหนองไม่ใช่ตลาดพระเครื่องวัดหนองตูมนะฮะแต่ลืมนะฮะตลาดพระเครื่องหนองตูมสุโขทัยนะที่ว่ามีนัดทุกวันอังคารนะครับ FC เนี่ยเป็นพระสังกัจจายเนื้อดินเผา นะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าลงอะไร ลักหรือว่า ชะแลกลงทองบอลอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม เก่านะฮะมีอายุนะครับผมเขาเล่นหากันเป็นจริงๆแล้วผม ว่าเป็น พระ แก้บนอะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะ เนี่ย เห็นมีหลายเกจิซึ่งเขาตีกันนะผมเคยเห็นนะเป็นของทางบ้านผมก็มีนะครับเป็นในยุคประมาณปี0กว่า1กว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมอันนี้เจ้าของเขาตีหลวงพ่อกวยนะนี่ฮะ เก่านะฮะเก่าเก็บเลยนะฮะเก่าเก็บนะครับผม ดูง่ายนะฮะแท้ดูง่ายนะเก่าดูง่ายนะครับผมนะฮะ อันนี้เจ้าของเขาตีหลวงพ่อกวยใช่ไม่ใช่ก็ นะไม่การันตีนะครับ FC ครับนี่ฮะ แต่สวยคลาสสิกเหมาะที่จะไปบูชามากเลยนะฮะพระสังฆจายองค์นี้นะครับผม นะ นี่นะฮะ เป็นรูปพระพุทธพระสังฆจายอะไรนะฮะ หายากแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะก่อนเยอะนะครับผมนี่ฮะ หนักค่อนข้างหนักนะเป็นดินเผานะครับ FC นะครับผม นี่ฮะ ผิวพรรณวรรณะบ่งบอกอายุครับ FC ครับ นะฮะ โอเคอ่ะยังไม่หมดนะฮะดูของเก่านะของใหม่หมดแล้ว FC ครับนี่ เอามาชมกันอีกครั้งนะครับเป็นกะลาแกะเลี่ยมเงินนะฮะ โอ้โห อมตะเลยอยู่ยั้งยืนยงติดมือยาวเลยนะ <laughs> ป๋าบอกแซบมาขายคืนก็ได้นะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับป๋าเนี่ย นะฮะผมไม่มีแล้วฮะซื้อมาแล้วจะมาขายคืนนะครับติดมือเป็นจิตนะฮะป๋า <laughs> ครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวนี้จะขายเท่าทุนแล้ว <laughs> นะฮะแต่ขาดทุนไม่อยากขายยังรักอยู่นะฮะ FC ครับผม <laughs> ครับมาดูนี่สมเด็จ พิมพ์อะไรฮะ อันนี้ก็เป็นของที่ว่าอันเนี้ยมาถามกันเยอะนะมาต่อผม1,000อ่ะผมไม่ขายเนี่ยผมไม่ขายนะฮะ เพราะผมบอกไปแล้วองค์ละ 2,000 นะก็ ลดกันได้กันนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่า นะฮะ ต่อโหดนะฮะอันนี้ซื้อมาเนี่ยอันนี้เนื้อแบบผิวกุเลยนะฮะผิวหมักนะฮะอย่างนี้นะครับผมก็เรียกว่าอกคุดหรือเปล่าฮะ แบบนี้นะครับ บอกกันมานะครับผม เนี่ย เคยดูกันไปแล้วนะครับ เอามารีรันอีกนะฮะ ผมก็เห็นคลิปไหนพระน้อยๆผมก็ไปค้นๆมานะครับ FC ครับ เนี่ย ก็ เข้ามาได้นะครับ FC ครับ นี่ผมก็ลืมไปแล้ว2องค์นี้ไม่รู้ว่า เคยลงไปหรือยัง เพราะลืมๆนะครับสมเด็จบางทีผมก็ซื้อไว้แล้วก็ มากองไว้อะไรไว้นะแต่อันเนี้ยมั่นใจว่าเคยลงไปแล้วนะจำได้นะครับ แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจนะ FC ก็ดูกันนะครับผมนี่ให้ดูที่2องค์คู่เลยนะครับ อันนี้มีรักนะฮะรักเก่าที่บ้านเกิดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น อกก็อกมีร่องด้วยนะฮะ พิมพ์ไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปครับ FC ครับ มีอีกองค์นึงครับโอ้โหนี้ ถามกันฟอดเลยนะฮะเปิดราคาไปแล้วนะฮะสงสัยจะว่าเปิดราคาแรงไปนะฮะผมเปิดแรงจริงฮะองค์นี้นะฮะ เปิดแรงครับ เนี่ย เดี๋ยวยิ่งนานยิ่งเปิดแรงนะฮะองค์นี้นะฮะชอบมากนะฮะหลวงปู่สุขพิมพ์ตัดชิดครับผม เนื้อทองแดงเถื่อนเลยนะฮะทองแดงผิดกฎหมายนะฮะ เดี๋ยววันนี้เปิดสัก 50,000 นะฮะ <laughs> เปิดหลักพันแล้วไม่ต่อกันนะฮะเปิดหลักหมื่นแล้วกันนะฮะ <laughs> นี่ครับผม เนื้อทองแดงผิดกฎหมายเลยนะฮะทองแดงเถื่อนนั่นเองนะฮะ ก็เอาประมาณนี้นะครับ FC ครับอ๋อ อันนี้ฮะองคตนี่ฮะไม้แกะนะครับผม นี่ฮะ เป็นของเก่านะฮะอันนี้นะครับ วันนี้ก็เหนื่อยๆเพลียๆนะครับ FC ครับคลิปแบบบางทีแบบตะกุกตะกักอะไรไปมั่งนะลูกก็นอนอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาตื่นนอนเขาก็งอแงนะฮะ ลูกชายนะครับ ผมก็กลับมาถึงบ้านก็ รีบมานั่งทำคลิปเลยนะครับผมเพราะก็ไม่อยากขาดนะเพราะขาดไปแล้วก็ คือยังไงฮะมันคือการทำช่อง YouTube เนี่ย เวลาคลิปแบบ เราไม่ได้ลงประจำเนี่ยมันก็ คนที่ติดตามอะไรมันก็จะ น้อยลงไปด้วยนะครับต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผมก็ แหมงานมันก็หลายหน้าบางทีก็ อยากจะ ทิ้งอะไรแล้วก็มาทำ YouTube ซะอย่างเดียวเลย ก็คิดไว้เหมือนกันนะ FC ครับผม เดี๋ยวขอเคลียร์ อะไรให้มันแบบนั่นๆก่อนนะครับเพราะว่ารับปากช่วยงานเขาไว้หลายงานนะครับ FC ครับ ที่อาจจะเนี้ย งานประกวดเนี่ยอาจจะทำแค่สิ้นปีเนี้ยพอละนะครับผม แล้วมาลุยแบบ YouTube อย่างเดียวเลยนะเพราะว่า ได้ดีกว่านะผมบอกตรงเลยแล้วไม่เหนื่อยมากนะครับไม่เหนื่อยมากนะครับ ไม่เหนื่อยเหมือนกับ เราไปวิ่งแบบนั้นนะฮะแต่มันเป็นอาชีพที่ว่าทำมานานไง นะครับทำมานานมากนะฮะ แล้วเวลาเราไม่ทำคนก็ถามกันเมื่อไรจะ โน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็แล้วแต่ผมก็ต้องดู โหแต่งานนะถ้าผมรับทุกงานนะ ทุกอาทิตย์นะผมบอกตรงเลย ถ้าผมรับทุกงานในทุกอาทิตย์นะครับผมแต่ว่านี่ก็ ปฏิเสธไปบ้างนะฮะแบบเขาเรียกว่า ประนีประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะ ไว้ร่วมงานกันนั่นใหม่นะครับผม ในอย่างที่ตลาด CEO ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เรียกว่าเขาก็เห็นเรามานานนะเราคนเห็นกันมานานนะครับ ก็ ไปช่วยเขานะฮะ 6-7 เมษายนนี้นะครับผมพุธพฤหัสนะฮะก่อนสงกรานต์นะครับก็มาเที่ยวกันได้ที่ตลาด CEO โคราชนะครับเปิด GPS ไปเลยว่าตลาด CEO โคราชนะครับผม ติดถนนเลยติดทางเลยนะครับผม นะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ FC ครับผม นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมหากสนใจพระเครื่องเครื่องรางนะครับก็โทร มาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0618987342 นะครับ 0618987342 นะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้นะเบอร์เดียวกันเลยนะเบอร์ add ไลน์ก็ 0618987342 นี่นะครับ FC ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ